Check your email now to confirm your free sounds download.
ชิดลมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินหาตัวสอนตัวที่3
ค่ะ
ไป
ตัวอะไรเจออะไร ถ้าเป็นพี่เคนนะ
ตอนนี้คุณป้าสองคนนะครับ เดินเหมือนคนแก่มาก
เริ่มแบบหงิกแล้ว
ไป เซ็นทรัลเวิลด์ไหม
อีตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ออกทางนี้ครับออกทางนี้
ออกทางไหนอะ
เนี่ย
ต้องให้พี่หยกบอกทางให้อีกไง โอเค โอเค
ข้างนอก
เอ้า ไม่ได้ก็ ไม่เปิดอีกเหรอไม่เอาอีกรอบอะ
ไม่แล้วไม่มีรอบสอง
รู้สึกจะรอบสามรู้สึกจะรอบที่สามแล้วเมื่อกี้นี้ที่เปิด
เยอะแยะเลย
สามพูดผิด
แม่จ๋าหนูหิว
เริ่มหิวแล้วนะครับ
แม่จ๋าหนูหิวหนูอยากกิน
ตอนนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์มีเทศกาลอาหารครับ นานาชาติเลยครับเอ้ยทั้งประเทศไทยผู้ผิดนานาจังหวัด
อุ้ย เอาแล้ว
อาหารทุกที่ทั่วอาหารทุกที่ทั่ว
4 ทุ่มก็ไม่ได้กลับ
งั้นวันนี้เราเปลี่ยนแล้วนะครับไปหาอาหารกินกันดีกว่า
ใช่แล้วเอาไหมเอาไหมพี่หยก
นะ
นั่น
เนี่ยตัวดี
อะไรทั้งหลาย
เล็กกว่าการ์ด
ทะเลทลายได้ไงเนี่ยเป็นเด็กเป็นเล็ก เฮ้ยอยากจะบอกพี่หยกเรื่องนึงว่าหนูมางานนี้เพื่อพี่หยกโดยเฉพาะเลยเนี่ย
นี่สุดยอดมาก
วันจันทร์หนูสอบแล้วนะเนี่ย
โอ้โหสุดยอดมาก
พรุ่งนี้เลยแบบตอนแรกกะจะนี่พาพี่หยกไปวัด
อ๋อ
รู้จักไหมวัดเล่งเน่ยยี่สอง
เราเป็นคริสต์ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราเป็นคริสต์ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยพี่หยกไม่รู้ หนูคริสจีนแม่เป็นคนจีนดูหน้าไม่ออกหนูจีนนะเนี่ย
ดูออกแต่ไม่ถึงเห็นไปร้องเพลงในโบสถ์
อ๋อก็มีแบบกะว่าจะพาไปโบสถ์แล้วก็ไปวัดจีนต่อด้วยโอ้เป็นไงล่ะ แต่ว่า
เป็นภารกิจหา
เอานี่หนูลงสถานีไหนเนี่ยหนูเมาแล้วเนี่ย
ชิดลม แต่สามารถเดินเชื่อมไปสยามได้
เกิดการเริ่มอยากถอดรองเท้าเดินแล้ว
เราจะไปหารองเท้าแตะกันแทนไหม
หาซื้อรองเท้าแตะดีไหม มีใช่ไหมกับการเดินเดี๋ยวสักพักจะกลายเป็นคลาน คลานลงบันไดเหมือนจุออนแล้ว
ไปกัน
ไปแล้ว
ในที่สุดเราก็เจอตัวที่3ครับ
นู่น ฟ้า
แสดงว่าเราหาจากหลังมาหน้า
โอ้ยังไม่เจอตัวดีเลย
หวังว่าตัวนี้คงจะใช้ได้นะครับ
ต้องเข้า ต้องได้
วัดเลย ได้ตัวที่3แล้วดีใจด้วยจุดผู้ฉลอง
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝันไปไม่ถึงยังจุดหมาย